ต่อมาก็ความดันโลหิตสูง โรคนี้ท่านเข้าใจกลไกง่ายๆนิดนึง ความดันมีสองค่า ค่าบนเราเรียกว่าซิสโตลิก คือเป็นความดันขณะหัวใจบีบเลือด ออกจากหัวใจเพื่อไปเลี้ยงร่างกาย ไม่ควรเกินฝ่าหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรประหลอด ส่วนความดันตัวล่างไดแอสโตลิก จะต้องไม่เกินเก้าสิบมิลลิเมตรประหลอด เป็นความดันขณะหัวใจขยายตัว ผมจะให้คาถาอีกแล้วครับ คาถาที่ทำให้คนไทยเนี่ยสามล้านคนนะฮะหยุดตกเป็นเหยื่อของโรคความดันสูง จะมีประมาณสามล้านคน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจฮะคือมีคนไทยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้เป็นโรคความดันโลหิตสูงเลย แต่ต้องรับประทานยาความดันกันเป็นจำนวนถึงประมาณสามล้านคน คาถาที่ป้องกันนะฮะโรคความดันสูงเทียมอันนี้เรียกว่าโรคความดันสูงเทียม ภาษาแพทย์เรียกว่าโรค white coat hypertension หรือโรคความดันสูงเสื้อกาวขาว เหตุผลคือเวลาเราไปวัดความดันที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะสูงกว่าที่บ้านทำไมเป็นเช่นนั้นทราบไหมครับเราเหนื่อยแล้วเราก็เครียดแล้วเราก็กังวล เมื่อไหร่ที่ท่านเหนื่อยท่านเครียดท่านกังวลเนี่ยความดันท่านจะสูงเกินปกติทั้งๆที่ท่านอาจจะความดันปกติเลยครับไม่ใช่เป็นผู้ป่วยความดันสูงเลยแต่ไปวัดที่โรงพยาบาลทีไรขึ้นทุกทีเลยท่านก็เลยกินยาเป็นนิจสินมาหลายปีแล้ว จากการที่คุณหมอท่านไม่ได้ระวัง หรือไม่ได้รับการตรวจสอบที่ดีพอนะฮะวิธีแก้ไขทำไงครับ วิธีแก้ไขท่านก็ต้องมีเครื่องวัดความดันเป็นของตัวเอง เพื่ออะไรครับเพื่อมาวัดที่บ้าน เมื่อไหร่ที่ท่านไปวัดที่โรงพยาบาลท่านจะไม่หลุดจากการเป็นผู้ป่วยความดันสูงเพราะวัดทีไรมันขึ้นทุกทีเลยทั้งๆที่ท่านไม่ได้มีโรคความดันสูง ถ้าท่านวัดความดันที่บ้าน ท่านก็ต้องวัดด้วยความเข้าใจแล้วก็ถูกต้อง ว่าความเครียดความวิตกกังวลทำให้ความดันมันสูงเทียมได้ท่านก็ต้องไม่มี เช้าก่อนจะวัดก็ต้องพิต้องดูว่าคืนนี้ท่านนอนหลับสนิทไหมวิตกกังวลอะไรหรือเปล่า เมื่อคืนฝันหวยไหมเพราะถ้าฝันหวยเนี่ยมันอาจจะความดันขึ้น เพราะท่านกำลังลุ้นอยู่นะฮะหรือว่าท่านเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็ยังไม่วัด แล้วท่านก็วัดภายใต้ภาวะที่ท่านสงบทั้งใจและกายนะครับผ่อนคลายหมด ถ้าความดันตัวบนยังเกินหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่ ก็ถือว่าท่านความดันสูง ความดันตัวล่างยังเกินเก้าสิบอยู่ ก็ถือว่าท่านความดันโลหิตสูงตัวล่าง อย่างนี้ท่านต้องบำบัดฮะ แต่การบำบัดก็มีทางเลือกอย่างที่ผมได้บรรยายมาแล้ว ทางเลือกที่ปลอดภัยสุดก็คือการเปลี่ยนอาหารให้เป็นยา กินอาหารตามแนวทางที่ได้รับคำแนะนำจากในคอร์สนี้นะความดันมันก็จะค่อยๆลดลงได้ แต่ในกรณีที่มันลดไม่ทัน มันยังสูงมากอยู่ โดยเฉพาะยิ่งมันเกินหนึ่งร้อยสี่สิบไปเยอะๆในตัวบน เกินเก้าสิบไปเยอะๆในตัวล่าง ท่านก็ใช้ยาความดันก่อน จนฝ่าความดันมันจะค่อยๆลดลง ในกรณีที่ท่านกินยาความดัน แล้วความดันตัวบนมันไม่เคยเกินหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวล่างมันไม่เคยเกินแปดสิบ ท่านก็ใช้วิธีการค่อยๆลดความดันค่อยๆลดการกินยาความดันลงได้ วิธีง่ายๆนะฮะ ก็ลองเทสดู กินยาวันเว้นวันดูนะฮะกินยาวันเว้นดัน ถ้าวันเว้นวันมันยังไม่สูงอีก คือไม่ถึงเกณฑ์ที่บอก ท่านก็ลองเว้นสองวันดู ถ้าเว้นสองวันมันยังไม่ไม่สูงอีก เมื่อไหร่ที่ท่านเว้นไปถึงสองสัปดาห์แล้วมันยังไม่ขึ้น ท่านก็หยุดกินยาไปได้เลย เพราะอะไรครับฤทธิ์ยามันหมดไปตั้งนานแล้ว ฤทธิ์ยามันหมดไปตั้งแต่สัปดาห์แรกนะฮะแล้วท่านอยู่ต่อมาอีกสัปดาห์หนึ่งความดันยังไม่ขึ้นเลย แสดงว่าท่านไม่ใช่ผู้ป่วยความดันสูง ท่านก็สามารถลดยาได้ เลิกยาได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งหมอ แต่ถ้าท่านไปถามคุณหมอท่านจะไม่ยอมให้เลิก แล้วท่านก็จะมีคำบอกมาว่า ถ้าคุณเลิกยาเลิกกินยาเอง เป็นอะไรไปหมอจะไม่รับผิดชอบ คนไข้กลัวไหมฮะ คนไข้ความดันไม่ได้สูงกินทำไมนะไม่ได้กินเพื่อตอบสนองความต้องการหมอนะเรากินเพื่ออะไรฮะเพื่อความจำเป็น ในเมื่อเราหมดความจำเป็นแล้ว เราก็มีสิทธิ์จะหยุดกินได้ ถ้าคุณหมอยังบังคับให้เรากิน ต่อไปนี้จะขอคำรับรองแล้วถ้ากินแล้วเส้นเลือดต้องไม่ตีบแตกตัน ก็คงไม่มีหมอคนไหนรับรองแต่ว่าสุดท้ายเราต้องพึ่งใครฮะพึ่งตัวเองอยู่ดี พึ่งตัวเองก็ใช้วิธีการที่ปลอดภัยนะฮะคือไม่ได้แบบหยุดการรักษา แต่เราก็จะเปลี่ยนวิธีการรักษา วิธีการแรกคือมันไม่สูงก็ไม่ต้องกิน เป็นคำตอบง่ายๆแต่ต้องพิสูจน์ก่อนว่ามันไม่ได้สูงจริง ส่วนข้อที่สอง ใช้วิธีการรักษาร่วมไปเลย คือเปลี่ยนอาหารเป็นยา แล้วทำให้ความดันมันค่อยๆลดลง จากอาหารที่เราได้ปรับเปลี่ยน จนความจำเป็นในการใช้ยามันลดลงเรื่อยๆท่านก็ลดยาลง เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว คนไข้ความดันโลหิตสูง ก็จะต้องมีเครื่องวัดความดันเป็นของตัวเอง จะเห็นว่าผมบรรยายไปบรรยายมา จะทำอะไรฮะจะสถาปนาให้ท่านเป็นหมอ <laughs> ทำไมผมยังอยากให้ท่านเป็นหมอทราบไหมครับ ท่านมีหมอที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยอยู่ในบ้านท่านเลย ใครทราบไหมครับ ไม่ใช่ผม ร่างกายของท่านเอง ร่างกายของท่านเนี่ยเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก มันได้พลังธรรมชาติจากธรรมชาติมาฮะ เพราะธรรมชาติสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมาเนี่ย ให้มันสามารถ แก้ไขปัญหามันเองได้ ธรรมชาติสร้างร่างกายชีวิตเราขึ้นมาเนี่ย ธรรมชาติวางระบบแบบแผนการฟื้นฟูตัวเองมาเบ็ดเสร็จเลย เพียงแต่ว่าเราไม่เคยให้โอกาสร่างกายเราฟื้นฟู เพราะว่าเราไม่ยอมเปลี่ยน พฤติกรรมการใช้ชีวิต ร่างกายเลยเลยไม่มีโอกาสฟื้นฟูเลยนะฮะ ท่านก็อยากให้ท่าน มีขวัญและกำลังใจที่ดี ในการที่จะดูแลสุขภาพด้วยตัวท่านเอง บนความรู้ที่ถูกต้อง